เป็นอีกทริปที่ประทับใจแล้วก็ happy มากๆเลยค่ะรอบนี้ได้มาพักโรงแรม5ดาวอีกแล้วนะคะ ต้องขอบคุณน้องอิทประธานบริษัท SuperSheCorporation มากๆเลยค่ะ ที่ให้การสนับสนุนทางด้านงานขายแล้วก็อีกหลายๆเรื่องเลยค่ะ และยังให้เงินตัวแทนมาพักโรงแรมพูลวิลล่า5ดาวแบบนี้ด้วยนะคะ ต้องขอบคุณน้องอิทมากๆเลยค่ะ